แล้วครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Naruto นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับกลับมาต่อกันเลยนะครับหลังจากคราวที่แล้วที่ผมสู้กับสัตว์หางไปใช่ไหมนี่ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาสร้างบ้านกันต่อแล้วก็สู้กับอีกหนึ่งตัวนะครับที่เออผมแม่งลืมไปเลยเว้ยว่ามีเจ็ดดาบนินจาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาสู้กับไอ้นี่เลยสู้สู้สู้กับซาบุสะเว้ยเป็นหนึ่งในเจ็ดดาบนินจานะครับโอเคนะเดี๋ยวมาสู้กันเลยไหมเอาไหมนี่ครับบางคนบอกว่าไอ้พี่เนี่ยของพี่ไม่โหดไปว่ะนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้แค่นี้สู้พอเว้ยเออเอาเป็นเออเอาไงดี เนตรวงแหวนกระจกเงาบุญผาเนาะเดี๋ยวเพราะว่าถ้าเราใช้อื่นแม่งเยอะเว้ยผมคิดว่าแม่ง <laughs> เออแม่งน่าจะตายได้ไวมากเว้ยนะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับแค่ใช้เนตรวงแหวนพอนะครับแล้วก็เอ้ยลืมไปนะครับเราต้องทำชุดเกราะมาดาระก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เว้ยเล่นเป็นมาดาระดีกว่านะครับเราสู้แม่งเลยกับไอ้ซาบุสะเจ็ดดาบนินจานะครับแห่งคิริงาคุเระใช่ป่าวะไม่รู้นะถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะเว้ยบางทีแม่งอาจจะหลงลืมไปนะครับโอเคเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือเราต้องคราฟชุดเกราะของอ่าเป็นมาดาระก่อนแล้วกันนะครับก็คือโอ้โหใช่เลยวะ อ๋อ ต้องใช้ iron มาทำเป็นเหล็กก่อนนะครับโอเคจัดไปนะเว้ยเราต้องแม่งต้องเปลี่ยนที่ craft อะมาอยู่กับหมอจอนฮัลโหลหมอจอนว่าไงวันเนี้ยทักทายคนดูหน่อยดิหมอจอนหมอจอนมึงหญิงนะครับผมโอเคนะครับต้องมาทำเป็นอันนี้ก่อนนะครับน่าจะเป็นเหมือนเศษผ้าของมาดาระนะครับคือแบบว่าเนี่ยต้องใช้เหล็กเยอะมากนะครับเยอะเยอะเยอะจริงเปล่าไม่เยอะเนาะเดี๋ยวโอเคนะครับต่อไปก็คือเราต้องทำการ craft เลยมันเหมือนเป็นบล็อกต่างๆอันนึงโอเคแล้วต่อไปก็เป็นเอ่อกางเกงอ้าวชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวมัน craft ได้แค่เกาะเหรอไหนไหนขอดูดิโอ้ craft ไม่ craft ได้แค่เกาะของมาดาระเนี่ยผมไม่มีกางเกงเหรออาหา เล็กก็พัดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปเอาขนแกะมาครับพัดก่อนเว้ยฮัลโหลมีมีพัดป่ะ เอ้ยมีเนี่ยครับผมนะครับมีขนแกะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราครับเป็นพัดเว้ยแล้วอย่างแรกเลยคือเอาไม้มาก่อนไม้เอาไม้ไม้มีเยอะไม้มีเยอะเนี่ยครับเราทำ stick เพิ่มเว้ยเฮ้ยมันใช้ stick เกี่ยวนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะครับอย่างงี้ป่ะเนี่ยขอดูกันดิครับอย่างงี้ป่ะไม่ใช่งั้นก็ครับอย่างงี้เอ้าเมื่อกี้ดูดูดูโอ้ ใช้ stick สามอันโอเค นะครับคาพัดไว้เพื่ออะไรนะผมก็คือมันต้องเป็นมาดาระเว้ยเออนี่พัดของมาดาระเนี่ยผมนี่ตอนนี้คือแบบเว้ยผมเป็นเหมือนมาดาระแล้วอะดูดิเฮ้ยมัน enchant ด้วยว่ะเฮ้ยสี่ damage นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะแรงแรงแค่ไหนเว้ยผมว่าน่าจะใช้ไฟดำดีกว่าเออเนาะเนี่ยครับตอนนี้เราก็ครบสูตรแล้วอ่ะเออเป็นมาดาระได้ครบสูตรแล้วนะผมโอเคนะครับอย่างแรกเลยก็คือไม่ครับแค่นี้จริงเหรอ งั้นครับครับกางเกงใส่หน่อยไหมเออเอาหมวกเอาหมวกเดี๋ยวเดี๋ยวครับหมวกใครดีวะเอาจูนินดีปะวะหรือว่าเป็นเฮ้ยต้องคำหน้ากากดิเอ้ยเอาเอาไง ไอ้แสงอุตสา เออนะครับเดี๋ยวครับแม่งแสงอุตสาแต่ไม่มีขนแกะดำว่ะมีวะ ไม่มีขนโอเค ขนแกะดำมีนะผมแต่ อย่างแรกเลยเพชรมันไม่มีจิ๊บอายแล้ว <laughs> เพชรไม่มีเฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ยผมว่าไหวนะเว้ยมาดาระใช้หมวดเซียนเอาไหมดีวะไม่เอาไม่เอานี่ครับใช้แค่นี้พอแล้วกันเนาะเนี่ยตอนนี้คือเป็นมาดาระเฉพาะกิจไว้ทุกคนดูเอ๊ะยังหล่อแล้วผมจะพยายามใช้พัดด้วยนี่ดูพัดดิ น่าจะเป็นอะไรที่แจ่มอยู่นะครับสำหรับพัดเนี่ยโอเคแล้วอย่างแรกเลยคือ buff ก่อนเออเราต้องใช้เนตรก่อนนะผมแล้วก็เปิดซูซานโนโอก่อนเอาอัญเชิญนี้ปะวะเฮ้ยอัญเชิญมันช่วยหน่อยก็ได้เว้ยคือผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สมุสะเนี่ยมันจะเลือดเยอะแค่ไหนนะผมโอเคนะเปิดมันก่อนตรึง <laughs> มาอีตุนปึงมาเปิดก่อนเรียบร้อยนะผมแล้วก็ buff นะฮะตอนนี้ก็คือแบบว่าโอ้ยอัญเชิญมาแล้วนะผมแล้วก็นี่เลยนะเลือดประมาณ สี่พัน นะครับผมนี่โอ้ยโอ้ยสมุสะดูดาบมาดิอู้อู้ดูดูดูเฮ้ยอันนี้ตีเท่าไหร่อุ้ยตียี่สิบสี่ทุกคนโอเคโอเคผมจะไม่พยายามใช้ดาบไอ้นี่ด้วยผมจะพยายามเป็นมาดาระเนี่ยผมโอ้โหโอ้โหมืดเลยว่ะเออใช้วิชาอะไรวะเออดูดูดูวิชาอะไรวิชาอะไรไม่รู้แต่แต่ขอตีไว้ก่อนมืดมากนะฮะโอเคทุกคนอาจจะมืดอยู่โอเคมาดีโอ้โหเอาดีเอาดีนะครับตอนนี้คือใช้ใช้เนตรอย่างเดียวนะครับมันจะได้แบบหนุกหนานหนุกหนานสารจุ๊บนะหนุกหนานหน่อยนะเว้ยโอเคมานี่โอ้โหเอาดีโอ้โหเป็นไงนะนักดาบเจอพัดตีฮะเจอพัดตีนะครับพัดแม่งต้องตีประมาณสองร้อยที <laughs> เฮ้ยตีเยอะอยู่นะเว้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยตีแบบ knockback ตีโคตรกระเด็นเลยเว้ยนะครับผมนี่ไงพัดตีเอาดินี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่พัดหรือเปล่านะเฮ้ยใช่ดิเอ้ยมาเรามีคาถาอัญเชิญโอเคอิโนจิสึคาถาไฟตูมคาถาไฟลูกบอลเพลิงมีอะไรของ ตระกูลอุจิฮะไม่ใช่ของตระกูลอุจิฮะปิดปิดปิดเฮ้ยใช่นี่มาโอเคคาถาไฟลูกบอลเพลิงอยู่ไหนวะโอ้ยผิดโอ้ผมผิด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  นี่เอาดิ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 ไปเออไฟไหม้ไฟไหม้คาถาไฟลูกบอลเพลิง นี่หุยเมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยอย่าไปดิโทบิรามะถอยไปเราจะตีมันนี่อยู่ดิฮะเจ็ดดาบนินจาฮะเจอมันดารัสหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้นะผมเป็นกระจกเงามือหมูผานะฮะเนี่ยกูตีอยู่ดิ <laughs> ขอดาวไฟลูกบอลเพลิง นี่เอาชิบหายจักกาหมดรีบจักกาก่อนตึงเอาดิอยู่ในนั้นไปฮะขอดาวไฟลูกบอลเพลิงนี่ไงกระเด็นนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามตีออกจากน้ำด้วยเว้ยเพราะแบบตอนนี้เราเป็นไฟใช่ป่ะเนี่ยครับเรามีคาถาไฟแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเว้ยเดี๋ยวรอก่อนรอรอชัดจักกะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาพวกเพิ่ม <laughs> รอก่อนชัดชัดจักกะชัดจักกะเออช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้อย่ามาใกล้เราอย่ามาใกล้เราเพื่อนโอเคนะครับชัดจักกะเต็มแล้วนะผมก็ เอ้ยผิดอีกแล้วเอ้ย <laughs> ยังไม่ได้ตั้งปุ่มอีกเหรอโอ้ปุ่มแม่งรีตลอดเลยเว้ยเออขอเปลี่ยนปุ่มแป๊บนึงนะครับผมโอเคนะครับมันตรงกับมอน minimap ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมก็ตั้งไปแล้วนะเว้ยใน part ที่แล้วเนี่ยโอเคไม่เป็นไร คาถาก็ยังเอาแย่งเงาไม่ได้ชิบหายแย่งเงาเดี๋ยวเดี๋ยวซีอะไรวะ โอเคแย่งเงาชิบหายคาถาว่าวโอ้โหไม่เป็นไรคาถาไฟลูกวันเพลิง นี่ไงคาถาไฟนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวคาถาม้ามังกรวาลีใช้ได้ป่าวะเอ้ยคาถาน้ำมังกรวาลีเอ้ยผมไปเชื่อ <laughs> นี่มันลูกบอลเพลิงเนี่ยโอ้โหมันแรงมันแรงเริ่มแรงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูคาถาน้ำนี่ทำไงวะคาถาน้ำคาถาน้ำคาถาน้ำอยู่ดิอยู่ดิโอเคคาถาน้ำมังกรวาลีเนี่ยไม่โดนคาถาน้ำไม่โดนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจักระหมดอ๋อจักระหมดชิบหายชัดก่อนเออจะจักระเออเดี๋ยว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 ถอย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 คาถาน้ำมังกรวาลีใช้ก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยนี่ <laughs> ใช้คาถาแม่งประสานอินว่าวอีกอะโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ดาบตีได้วะเอ้ยยังเหลืออีกตั้งสองพันห้าแล้วผมดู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 เอ้ยเอ้ยโทบีลามาช่วยกันตีหน่อยโอ้โหเราตีแค่ยี่สิบห้าวะอุ้ยอ่อนมากอะลองถ้าลองใช้ดาบนี่ดูดิดาบนี้เท่าไหร่วะอย่าบอกนะ damage โอ้โห damage over สอง สองร้อยว่ะอุ้ยแรงแรงมากแรงมากโอเคเอาเนี่ยแหละเออเราต้องเป็นมาดาระวะเนี่ยเอออันนี้มันตีแม่งเป็น knockback ด้วยว่ะทุกคนโอ้โหตีโคตรกระเด็นอ่ะเอาดิฮะเจ็ดดาบนินจาเหรอเอาเดี๋ยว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 เอาดิเอาดิเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เออตอนนี้นะครับผมจักระแม่งหมดเอ้าชิบหายวะไปไหนวะวัดเอาอยู่ดิโอ้โหตกหลุมน้ำตกหลุมน้ำเหรออ่ะเป็นไงซูซานโอเราเทพเปล่าเพื่อนคาถาไฟลูกวันเพลิงชิบหายจักระหมดอีกแล้วจักระหมดโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ตีมั้งนี่เฮ้ยหายหายมันมืดโอ้ไม่อยู่ไหนวะ อยู่อยู่อยู่นี่เหรอนี่ไงไฟดำอุ้ย อู้อู้อู้ดิดิดิรีบรีบอุ้ยตีตายมันตีผมตายเหรอโอ้โห โอ้โหสมุสหะคิดแล้วโอ้โหนั่นเลยนั่นเลย โอ้ยอย่าบอกนะว่าเราเพเหรอไม่ไม่ไม่นี่โอ้โหนี่ครับตอนนี้แม่งหายไปแล้วอะไม่โอ้เพื่อนมึง <laughs> มึงหายไปแล้วโอ้โหตีจะตายอยู่แล้ว เออก็นั่นแหละครับผมหนีไปได้นะฮะ <laughs> โอ้โห เราไม่น่าพิเรนใช้พัดของมาดาระเลยว่ะคือตอนแรกเนี่ยคือใช้เนี่ยดาบตีก็ตีตายแล้วช่างมันเถอะนะครับก็อย่างที่เห็นไปว่านะครับหนีไปได้ว่ะนะครับอ่าบทสรุปของวันนี้ก็คือแม่งเฟลอ่ะ <laughs> ตีเราแพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ฮะเพราะว่าเราแม่งอ่อนข้อให้ศัตรูมากมายแม่งไปดูถูกมันไงตอนแรกน่าใช้ไอ้เนี่ยตีก็จบเรื่องแล้วโอ้ช่างมันเถอะ <laughs> โดนสวนทีเดียวแม่งแตกเลยวะโอ้โห โหดจริงว่ะน่าลองไม่อยากใช้ของจริงนะเว้ยเออถ้าใช้บัฟไม้นี่บอกเลยว่าไม่มีตัวไหนสู้ได้นะผมก็เลยแบบเออใช้แค่เนตรวงแหวนพอ เดี๋ <laughs> ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้นะครับมาสร้างบ้านต่อเลยนะครับก็บ้านตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะผมเป็นบ้านยกสูงนะเว้ยเออเห็นนะ <laughs> เหมือนบ้านลอยได้ไงไม่รู้อ่ะเออเดี๋ยวผมก็ติดกระจกไว้นะเว้ยเพราะว่าผมต้องการแสงสว่างมากตอนกลางวันเนี่ยนะครับก็อยากให้เป็นที่แบบให้เด็กๆมาอยู่นะครับเดี๋ยวมอดแม่งไม่รู้ว่ามันสร้างเด็กๆไงวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาสร้างหมู่บ้านกันต่อเลยผมต้องทำทำทางเดินป่ะเออนะครับเดี๋ยวทำทางเดินเนี่ยต่อไปตรงนู้นดีกว่านะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มาอีกเหรอสบุสาเนี่ยอยากสู้ต่อว่ะ ขัดใจนะเนี่ยอะเหลือพันกว่าเนี่ยฮะ มันแม่งตีเราตายนะครับบทสรุปก็คือแม่งแพ้เอาชิบหายซูซานโนะโอะว้าว <laughs> ซูซานโนะโอะแม่งบั๊กอีกแล้วอะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออัญเชิญใหม่ก่อนเลย โอเคนะครับไม่ได้อัญเชิญนี่เขาเรียกว่าทำการเปิดเปิดเปิดใหม่แล้วก็ปิดไปโอเคเรียบร้อยนะครับก็ในบ้านน่าจะหายไปวะเยี่ยมหายไปละ เดี๋ยวผมทำการย้ายหมอจรได้ปะหมอโจรจะย้ายยังไงอ่ะหมอโจรแม่งโกงชิบหายขายกระสุนกงจักรเนี่ยเออเนี่ยขายแพงไหมหมอจรเออไปดีกว่าไม่ไม่คุยด้วยเออนะครับตอนนี้ผมลืมไอ้นี่ไว้ไหนวะ เออไอเนี้ย เออโอ้เมื่อกี้เรามีกางเกงด้วยเนี่ยทำไมผมไม่ใส่ไปวะเมื่อกี้น่าจะรอดอยู่เว้ยชิบหายซอมบี้มาไงเอาพัดตีหน่อยไหมเออเอาพัดตีหน่อยเออเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวนะ คือผมต้องการถ่านมากเลยเหรอวะถ่านเราขาดแคลนขนาดเนี่ยโอเคงั้นไม่เป็นไรผมผมคิดว่านะครับเราต้องลงเหมืองกันด้วยเออต้องการถ่านมากๆเลยเฮ้ยแต่นี่มัน buff night vision พอโอเค buff night vision นะผมก็สามารถลงเหมืองได้แบบเออไม่มืดแหละมามามาขอถ่านก่อนนะผมเพราะว่าต้องใช้หินเรียบเว้ยผมว่าจะทำไอ้เนี่ยทางเดินเป็นหินเรียบดีกว่าโอเคเนี่ยขุดแม่งแค่นี้พอแล้วโอ้ หรือว่าลงไปข้างล่างเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยโอเคนะครับ เมื่อกี้ขัดใจจริงๆว่ะซาบุสะแม่งโหดขนาดนี้อยู่วะเออมึงเพิ่งเพิ่งเล่นมามึง <laughs> เคยโดนตีตายเนี่ยแหละเออไม่น่าเลยน่าจะเอาแบบคาถาหมดบทเซียนมาใช้อ่ะเออแล้วมัวแต่พัดตีโอ้ช่างมันเถอะบ่นไปก็ไม่ได้อะไรวะเออจริงป่ะนะครับเออเดี๋ยวบ่นไปคนด่าอีก <laughs> พี่จะบ่นเลยทั้งหนาวะพี่แม่งคนเล่นคนติงตองเลยเออประมาณเลยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราพยายามเล่นให้ดีๆก่อนด้วยเออนะครับแล้วก็เดี๋ยว part หน้าไปตีมังกรเนี่ยเอออย่าไปตีมังกรแล้วเนี่ยเดี๋ยวใช้แค่คาถาไฟพอแล้วมังกรเนี่ยเออต้องเจอของคุณนะฮะคุณนะฮะหรือเปล่าเออนะครับเพราะว่า <laughs> ถ้าเป็นคาถาอื่นอย่างเงี้ยคือมันตีทั้งยี่ห้าเว้ยตีมังกรสักสิบทีก็ตายเฮ้ยแต่มังกรมัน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 เราจะทำไงเราจะบินตามมันได้ดีวะ แต่มันก็ตีแรงนะมังกรเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีนี่อยู่นะครับมีอะไรกระสุนกงจักรเดี๋ยวเจอกระสุนกงจักรตัดสายฟ้านี่แหละมันมันน่าจะจบอ่ะเออแล้วทำไมมันไม่เจอถ่านเลยวะ <laughs> ขุดมาเยอะแล้วนะเว้ยเอาขุดตรงๆเนี้ยนะครับมันต้องเจอสักอันแหละเดี๋ยวผมเดี๋ยวใครถามว่าทำไมไม่ขุดซิกแซกกับพี่โอเคขุดก็ได้วะเออขุดตรงๆนี่แหละมันน่าเบื่อถ่านเอ้ยข้างบน <laughs> เป็นข้างบนก็ได้วะข้างบนมันก็เจอถ่านเท่ากันเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางขึ้นอยู่ทางนี้ป่ะเออมันต้องมีหลุมถ่านดิสักสักที่หนึ่งอ่ะเออนะครับลงเหมืองอีกอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดินโคตรจะไวเลยนะเว้ยขนาดเป็นอะไรเนี่ยเนตรวงแหวนก็ไวนะได้ speed หรอวะ เออได้ speed สี่จริงๆด้วยนะผมอืมแล้วขุดลงไปอีกอ่ะเออขุดตรงนี้แหละนะครับขอถ่านสักแบบกองหนึ่งอ่ะเออพอเลยเนี่ยเออนะครับเพราะว่าต้องใช้เผา เอาจริงๆผมก็ไปตัดไม้มาทำเป็นมาทำเป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะเว้ย แต่ <laughs> ไม่เป็นไรลงเหมืองดีกว่านะครับได้คุ้มกว่าอะไรกว่านะครับตรงนี้ทำไมมันมืดเลยวะแสดงว่าไม่มีด่านข้างหน้าเลยเหรอวะโอ้โหจบแล้วชีวิตเนี่ยเออนะครับ นี่ไงเจอถ่านแล้วเว้ย <laughs> เจอถ่านแล้วมา แค่นี้น่าจะพอนะผมคิดว่ากองหนึ่งก็น่าจะพอนะครับเพราะว่าแม่งไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากแล้วถ่านแม่งแบบอื้อหือ อะไรที่ดีงาม เฮ้ยแต่เราต้องการหินเพิ่มป่ะเฮ้ยหินหินขุดไปเยอะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรขุดไปต่อเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้คือแบบลงเหมืองบ่อยๆเลยเนี่ย <laughs> มีบางคนบอกเอ้ยทำไมไม่ขุดต้นแร่ดีกว่านะครับขี้เกียจแล้วต้นแร่เนี่ยไอ้ต้นแร่ถ่านก็ทำได้นะเว้ยแต่ขี้เกียจแล้วเออปล่อยต้นแร่ไปเนี่ยไอ้ต้นแร่เพชรก็ไม่อยากตัดอ่ะตัด <laughs> ตัดอยู่ได้ทั้ง part พอพอปะเดี๋ยวถ้าผมไม่เจออีกนะเว้ยขุดไปข้างหน้าเนี่ยนะครับถ้าไม่เจออะไรก็ไปขุดเลยละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีถ่านเลยเหรออ่ะ ถ่านไม่หมดเหรออ่ะวันนี้หมดต็อกแล้วเหรอเฮ้ยเกม Minecraft นี่เริ่มถ่านเริ่มหมดต็อกแล้วเว้ยเออ นะครับปกติมันต้องเจอง่ายสุดแล้วนะเว้ยช่างแม่งก็กลับเดี๋ยว <laughs> ไม่ไม่ไม่คุงไม่ขุดมาแล้วเออนะครับได้เท่าไหร่วะเออได้สิบเจ็ดอันสิบเจ็ดอันนี่ต้อง craft เป็นบล็อกก่อนเอาชิบหาย <laughs> เก้าอันนี่ว่ะโอเคเดี๋ยวไป craft ข้างบนนะผม เฮ้ยนี่ไงทางขึ้นเจอแล้วไงโอ้โหปักทออะไรนี่ถ้าเดินหลงนี่โคตรจะโง่เนี่ย <laughs> เออว่าตัวเองซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะมืดแล้วล่ะโอ้โห อีเขียวอ่ะอีเขียวอีเขียวเพื่อนยากสองตัวเลยอีเขียวฮะอีเขียวโอ้ นี่ไงพัดอุ้ยเจ้าผายเดี๋ยวระเบิดด้วยระเบิดด้วยเฮ้ยทำไมพัดตีเบาๆเลยวะเมื่อกี้ทำไมมันตีแรงๆอ่ะ อย่าบอกนะว่าผมผมไปเผลอกดเปิดโหมดเซียนมาวะเออทำไมอยู่ดีผมได้ buff มาอ๋อตีตีในซูซานโนโอะนี่แหละโอ้ถึงว่าดิแรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ <laughs> เออตายไปดิโอ้ยไม่ยุ่งอะไรเราเนี่ย โอเคเนี่ยครับเดี๋ยวมันทำเป็นบล็อกดีกว่านะผมทำเป็นบล็อกรู้สึกว่ามันจะได้เออเชื้อเพลิงมันไวกว่าเยอะเลยเออได้นานกว่าไม่ได้ไวกว่าดิ <laughs> ไวกว่าก็บ้าแล้วมันได้เท่าเดิมแหละนะครับแต่ได้ยินเสียงตัวอะไรข้างบนวะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีนะเอ้ยไม่มีตกใจนี่เสียวเลย <laughs> เสียวแม่งระเบิดบ้านนะครับแล้วก็ทำไอ้นี่เถอะผมว่าเนี่ยเราทำเตาเผาเพิ่มเนี่ยคือแบบเรามีน้อยเกินไปปะโอเคเอาสัก แปดเตาเออคือ มาทำเป็นแบบเอออย่างนี้เลยวางวางรัวๆแล้วรัวๆรัวๆโอเคนี่ครับมีแปดเตานะผมแล้วก็ใส่อย่างละอันไปเลยอ่าอย่างนี้แหละมีแปดชิ้นพอดีแปดเตาเออแปดเตามาเผาทีเดียวแม่งอะไรเงี้ยเออนะครับเดี๋ยวทำการเผาหินก่อนแล้วกันนะฮะเราจะทำทางเดินเป็นหินธรรมดานะผมแล้วก็ทำข้างๆอ่ะเออไอ้ข้างๆเป็น slab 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 เออนี่ครับแล้วก็ใส่ปอย มีหินหินเพิ่มวะผมว่าผมขุดหินมาเยอะนะเว้ยเออนะครับเอาหินไม่มีชิบหายนี่ไงเอ้ยเรามีนี่นี่ว่ะ copper วะ copper มันไม่สวยนี่ดิถ้าผมเราเอาไอ้นี่ไปเผามันจะมันมันเผาได้ปะไม่ไม่เคยลองเหมือนกันวะอ่าเอาเนี่ยเอาอันนี้ไปเผาอ่ะมันจะกลายเป็นไอ้นี่เรียบปะไหนขอลองดูดิโชว์ควายในตัวคุณเผาไม่ได้ <laughs> เผาได้ก็บ้าแล้วดิมันมันต้อง craft เอาเอ้ยหนึ่งหนึ่งอันน่าจะพอผมว่าน่าจะได้สักครึ่งหนึ่งเว้ยเออนะครับดังนั้นเราก็ทำการแบ่งไปก่อนนะเออเพราะว่าเรามีแบบเยอะมากเตาแบบโคตรจะฟูอะไรจะฟูขนาดนี้นะครับ <laughs> แต่แต่ถ่านไม่มีอ่ะเฮ้ยแต่อันนี้อันนี้แม่งเชื้อเพลิงโคตรเยอะอยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมมา เดี๋ยว craft ก่อนนะครับโต๊ะ craft ไปเอา <laughs> เดี๋ยวโต๊ะ craft มาอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโต๊ะ craft กลับมาหนึ่งก่อนเลยเออต้องแบ่งเป็นสองฝั่งดิอันนี้เป็นห้องเตาเผาเออห้องเตาเผาไม่ดีนะครับเดี๋ยวทำการวางนี่ก่อนเว้ย วางนี่แหละเออ แล้วก็ทำการ craft อ่ะ นี่สวยสวยกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะเออโคตรโคตรแตกต่างกันอ่ะเออนะครับ มันเผาเสร็จแล้วนะ <laughs> มามามารีบรีบเผาเสร็จดิโว้ยวันนี้จะทำบ้านให้เสร็จเฮ้ยแต่บ้านหลังนู้นเสร็จแล้วไงเดี๋ยวค่อยทำโรงเรียนต่อนะผมก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะเนี่ยผมแล้วก็อยากให้สู้อะไรก็นั่นแหละเอามาได้นะครับ ยังเราเรายังไม่เคยได้ลงนรกป่ะ <laughs> ผมคิดว่าเรายังไม่ได้ลงนรกเลยเว้ยก็เดี๋ยวค่อยไปลง part หน้านะครับเพราะว่าเราต้องหาอุปกรณ์ไปนรกเนาะเนี่ยครับตอนนี้มันมีเยอะมากอะทุกคนเนี่ยนะเห็นนะหินเรามีเยอะมากว่ะแต่ไอตัวข้างหน้าไม่เจียบผมอะเอ้ยทำไมหัวทองอะนายฮะหัวทองอ่ะ <laughs> วันนี้นักนักหัวทองอ่ะอู้นี่เหรอเฮ้ยยังพูดแล้วยังแค้นไม่หายเลยอ่ะแล้วจะใช้นี่ตีสักก็จบเรื่องอ่ะไม่น่าอีโก้สูงเลยโอ้ เฮ้ยฮัลโหลเขาตัวข้างบนนะเฮ้ยอะฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยว มาดิมาดิก็ลงมาดิเฮ้ยอีเขียวลงมาดิมาเต้นอะไรแถวนี้เออเต้นไปเดี๋ยวเออจะเต้นเต้นแล้วจะลงมานะเว้ยฮะเออลงมามาบวกกันอ่ะเออ เฮ้ยมาตรงมาเต้นเลย <laughs> ดูมันเต้นดิโคตรอุบาทเลยเดี๋ยวครับต้องทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนเอาไงดีอะต่อโอ้โห อะไรเนี่ยกลับบ้านไหมนี่ครับทำขึ้นมาประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมวางโครงก่อนนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอืม แล้วก็เลี้ยวขึ้นมาแล้วก็เดินไปตรงๆอย่างนี้ อย่างนี้แหละ <laughs> อย่างนี้แหละอ่ะอย่างนี้แหละอ่ะอ่ะ เดินแม่งเหมือนรางรถไฟเอ้ยเดี๋ยวทำเป็นรางรถไฟหน่อยเท่อีกแบบหนึ่งนะครับเอาชิบหายบัฟหายไปเนี่ยอ้าวน่านไงบัฟหายถึงว่าสิโคตรจะกลัวเลยถ้าบัฟหายเนี่ยเจอตัวอะไรต่อมีอะไรแม่งเต็มเลยโอเคเดี๋ยววางโครงก่อนด้วย เอ่อทำทางเดินแม่งได้โคตรอุบาทอะเรานะ <laughs> เอ้ยชิบหายผิดอันเออวางดีๆวางดีๆนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องวางงี้แล้วก็หนึ่งชั้นสองชั้นนะครับแล้วก็ เลี้ยวเลี้ยวตรงทำทางเข้าตรงนี้ดีปะวะเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยววางโครงก่อนเลย เฮ้ยตัวข้างบนน่ะตัวข้างบนนี่มามาคุยกันหน่อยไหมฮะวันเนี้ยฮะเอาวางผิดอีกแก เอาชิเฮ้ยซาโซลี่เหรอ <laughs> ไม่เคยจะแบบเรื่องจริงมันชอบขึ้นมาหลอกเราเว้ยทุกคนน่าจะสังเกตได้นะเว้ยคือแบบมันขึ้นมาเงี้ยมันก็ไม่เคยเจออ่ะเออมันโคตรจะขึ้นมาหลอกเราไม่ดีนะเว้ยหลอกให้ใจเสียแล้วจากไปเนี่ยเออเป็นคนไม่ดีนะนายเนี่ยไอ้ตัวข้างบนเนี่ยลงมาได้ยังเนี่ยผมโคตรกลัวเลยเว้ยต่อไปเสร็จแล้วอยู่ดีมันก็โดดลงมาแล้วก็ตุ้มใส่หน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าลงมาตอนนี้มีเจ็บนะเว้ยบอกเลยเพื่อนฮะมีเจ็บนะเว้ยฮะฮะ <laughs> โอเคนี่แหละทำทางเข้าแล้วเนี่ยเออเอาชิบหายหมดพอดียัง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 เนี่ยครับเดี๋ยวทำทางเข้าประมาณนี้นะผมแล้วก็ขุดไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำให้เท่ากันอีกตรงเนี้ย โอเค มาตัวข้างบนเมื่อไหร่จะลงมาคุยกันนะเดี๋ยวฮะลงมาคุยหน่อยได้ไหมอ่าไม่คุยอีกนะครับก็ทางเดินประมาณนี้นะฮะไม่เหมือนอะไรแล้วทำไมเราต้องเดินวนอะไรขนาดนี้ <laughs> ไม่เป็นไรทางเดินก็โอเคแล้วแหละเนี่ยครับเดี๋ยวย้ายประตูก็ได้ประตูตรงนี้มันโคตรอุบาทเลยว่ะเออผมว่าแนะนำว่าให้ย้ายไปเถอะนะเนี่ยนะโคตรอุบาทเลยฮัลโหลตัวข้างบนอะลงลงมาคุยดิฮะเช้าแล้วเนี่ยฮะเออลงมาลงมาฮะลงมาก่อนจากไปวันนี้นะครับขอคิว creeper โชว์ก่อนตัวหนึ่งคิว โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้จากลาไปก่อนนะครับผมใครอยากให้ดูอะไรนะครับผมไอซีรีส์อะไรต่อจากนารูโตะนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับมีบางคน request แบบเออดราก้อนบอลมานะครับก็น่าจะทำดราก้อนบอลนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูลัคกี้บ็อกนารูโตะเนาะนะครับก็กำลังจะทำนะครับอย่าลืมดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมแล้วก็ใครมาใหม่นะเว้ยอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์นะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งนะครับในการทำโปรเจกต์ต่อไปนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้จากลาไปก่อนนะผมโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับมองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะคอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ